เมื่อวันที่ 13 กันยายนที่ผ่านมา คุณหญิงวิมลสิริไพบูลย์หรือธรรมยันตี ได้จากโลกใบนี้ไปอย่างสงบในวัย 85 ปี ถือเป็นเรื่องเศร้าอย่างมากที่วงการวรรณกรรม ได้สูญเสียคนมีฝีมือที่ขึ้นชื่อว่า ราชินีนวนิยายไป
ค่ะ
ซึ่งมาจาก ชื่อของนางเอกเรื่องเวียงกุมกามของทมยันตีก็คือคุณยายนะคะ
อืม
น่าจะเป็นในลักษณะนั้นมากกว่าที่เราพยายามที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
สำหรับกำหนดการสวดพระอภิธรรมศพธรรมยันตี จะจัดเป็นเวลา 7 วัน และจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่ 23 กันยายนนี้